สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาอัปเดต กะหล่ำปลีในวงบ่อของเรานะคะ เพื่อนๆเนาะ นะเริ่มเข้าหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆเริ่มเป็นหัวแล้วหัวก็เริ่มแน่นนะคะ ใหญ่พอสมควรนะคะ เพื่อนๆนะคะปลูกกะหล่ำปลีในวงบ่อเห็นไหม นี่คือใบที่แมลงเขาเจาะกินนะคะ นี่นะคะ เป็นหัวละหัวใหญ่ หัวใหญ่หัวแน่นเลยนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือน้ำอย่าให้ขาดนะคะ เพื่อนๆเนาะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ถ้าขาดเดี๋ยว กะหล่ำปลีเราจะเหี่ยวนะคะ นะ แล้วก็คอยดูแมลง แมลงตัวนี้ก็คือตัวหนอนนะคะ เพื่อนๆนะคะอันนี้เป็นกะหล่ำปลีปลอดสารพิษนะคะ ที่เราปลูกไว้ในวงบ่อ ต้นนี้มีทั้งหมดอยู่ ห้าต้นนะคะ เพื่อนๆแต่ต้นนี้ไม่โตเนาะ อันนี้ก็พอจะโตได้อยู่ในวงบ่อเนี่ยปลูกได้ห้าต้น นะคะ เป็นกะหล่ำปลีที่เราปลูกไว้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็คือปุ๋ยสูตรสิบห้า นะสูตรสิบห้าเสมอกันนะคะ ตอนนี้ไม่ใช้อะไรละ ตอนนี้อาศัยน้ำอย่างเดียวนะคะ รดน้ำอย่างเดียว รอให้เขาแก่จัดเดี๋ยวเราก็จะได้กินกะหล่ำ ที่เราปลูกเองนะคะเพื่อนๆ กะหล่ำปลีปลอดสารพิษ พามาชมนะคะ ในวงบ่อจริงๆ แต่เราก็คอยเอาสายยางรดไว้นะคะ เพื่อนๆลองมาดู สายยางรดไว้เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีก นี่นะคะ อันนี้ก็ชักจะแน่นละนะ แต่ก็ยังไม่แน่นดีเท่าไหร่ นะ เป็นหัวแล้วนะคะเพื่อนๆลองปลูกเล่นๆดู ดูใบนะคะ ดูใบเขาตัวหนอนเจาะ หนอนเจาะนะคะ นี่เป็นกะหล่ำปลี ต้นนี้มีสี่ต้น ห้าต้น ต้นนี้ไม่โตนะ เพื่อนๆลองมาดู โดนแย่งอาหารไม่โตก็มีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ นะ ปุ๋ยที่ใช้ก็สูตรสิบห้าอย่างเดียวนะคะ การปลูกผักทุกอย่างนะ เราต้องเตรียมดินให้ดินร่วนก่อน ดินร่วนโดยใช้แกลบขาวแกลบดำนะคะเพื่อนๆ สองตัวนี้ ช่วยเราได้ แดดร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมสวนผัก ผักขี้หูด ผักขี้หูด นี่เป็นกะหล่ำ อันนี้ก็แน่น นี่พันนึงนะคะ ปลูกหนึ่งสองสามสี่ปลูกสี่วงนะคะ ปลูกสี่วงบ่อ ช่วงนี้ก็ไม่ใช้ปุ๋ยอะไรละ รดน้ำอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตเราต้องใส่ปุ๋ยนะคะ นะ ตอนนี้ก็เริ่มผลิ แล้วตัดไปกินหนึ่งหัวแล้วเริ่มผลิออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ หิ่งกระหล่ำเริ่มผลิละ อันนี้แบบหัวแหลม นี่อีกพันหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ พันนี้เป็นหัวแหลม ก็พี่กตรีเป็นคนลูกทุ่งบ้านนอกเนาะ ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ ทำสวนผลไม้ ทำ ปลูกผักกินเองที่เหลือก็จำหน่ายนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชม นี่ก็อีกวงบ่อนึง นี่หัวแบบยาวๆนะคะ หัวแบบยาวๆ โอ้ ดูนี่ ดูนี่นะคะ โอ้ ไม่เหลือเลย หนอนกิน หนอนกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน ผักขี้หูดนะคะเพื่อนๆ ผักขี้หูด ค่ะวันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ติดตามผลงาน ทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ